คือมึงต้องไปเล่นประเทศดังๆแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่อยู่แต่โมโม่
เอามันก็ต้องเริ่มมันก็ต้องหาประสบการณ์ปะ
มึงอยู่มากี่เดือนแล้วอ่ะ
ไม่ถึง สองอาทิตย์เองสามอาทิตย์เอง
ยังไม่มีประสบการณ์อีกเหรอ
ยังไงดิ
มันจะไปหาพวกอยู่แก๊งใหญ่ๆแล้ว พอดีจุน stream อ่ะนะ
เออ stream จี ที เอ ไม่มีอะไรทำ
เอ๊ะว่าจะ ติดคอ ว่าจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะขยันขึ้นมา
ก็ก็ขยันอยู่ขยันทุกวันอ่ะ
อยากเล่นท่าอะไรอยากเล่นท่าอะไรยังไม่เล่น ท่านี้ดูท่าอะไรหา
คนมันดูน้อยแล้วแบบ stream Free Fire ใช่ปะคือแบบ คนเขาเริ่มดูน้อยแล้วด้วยดูดิแต่ละช่องอ่ะ
มันหมดแล้วครับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบครับทดสอบเดี๋ยวปิดแล้วครับทดสอบครับตอนเนี้ย
คนดูเป็นพันในจุน
คนเดียวคนดูเจ็ดคนครับทดสอบครับทดสอบ
เด็ดขับไปเว็บแต่ยังมัน
ไม่ไม่ไม่
ชื่อ เอฟ
อ๋อผมใช้ไม่ผิดนี่หว่าต้องใช้ไม HyperCast ไม่มันดังปะดู ได้ยินปะได้ยินปะโหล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  ได้ยินปะได้ยินปะ ได้ยินปะได้ยินปะ
ไม่รู้ครับ
ไม่มันโสกลางเกินมันโสกลางสลาวคอเปียจัดอะ เป็นหนึ่ง
เย็นแม่เขาทำเสียงท่อแป๊บเลยทีเดียวเชียว
อะไรคือท่อแป๊บปะอะไรวะ ฮัลโหลครับได้ยินปะครับ มา หา story ไปมาครับ stream ผมขออนุญาตไม่อ่านเมนนะครับหยอกหยอกหยอก ผมจะปิดแล้วผมทดลองดูไงดูคอมมาไหวปะ ปรากฏว่าไม่ไหวนะครับคอมจะพังตอนเนี้ย I have ซี พี ยู เข้าเดือน อุ๊ย นี่ไงชนเลย
มันก็แบบไปแบบไปไปหาไอ้เปาอ่ะแล้วก็แบบฟอร์มแบบเหมือนแบบ ฟอร์มแบบยาจบอะไรแล้วเขามึงก็บอกเขาแบบร้องไห้
I have ซี พี ยู เข้านะครับ จ้างด่วน
ฟอร์มเลยแบบฟอร์มเอาโลโก้ขึ้น
เบียร์เต็มตอนผมเรียนนะเอาดีไม่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะครับใช่เหรออเมกี้ไม่พี่ดังปะไม่ดังเหรอเอ้ยไม่เบาเหรอ เดี๋ยวปรับให้นะเป็นนึงไม่เบาเหรอ โลโลได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะโลโล โลโลได้ยินปะได้ยินปะได้ยิน น่าน่าจะดังอ่ะน่าจะดังอยู่อ่ะผมว่า ผมอยาก stream Free Fire นะเว้ยแต่คนแบบแบบช่วงนี้แบบคนมันน้อยอ่ะเข้าใจปะคือแบบ feel แบบเหมือนเขาไม่เล่น Free Fire กันแล้วอ่ะไม่เล่นเกมอื่นกันแล้วอ่ะเข้าใจปะแบบ พูดไงอ่ะ ดูแต่ละช่องนะคือแบบเมื่อก่อนคนดูมันแต่ละช่องมาร้อย up ใช่ปะ ตอนนี้แบบเหลือประมาณห้าสิบเองบางช่องนะที่ผมไปดูมา จริงๆคนดูหายไปไหนหมดไม่รู้น่าจะติดเรียนมั้ง ติดเรียนเพราะน่าจะติดเรียน นะครับดูเป็นดูให้เป็น story นะครับอย่าแบบ หยอกครับหยอกเพื่อนเล่นเพื่อนเล่น <laughs> ฟอร์มดังฟอร์มดังไว้ก่อนดูให้เป็น
<laughs>
story นะครับทุกคน ตื่นแบบเฮ้ยเบอร์เดี๋ยวครับ คิดถึงเลยอ่ะคนชื่อรอนอ่ะเขาไม่เห็น stream เลยไม่ stream หรอ มีผมโหขี่เลยนี่
นี่ผม
ขี่เลยนี่เรา ไม่ผมเบาปะเบาดูทรงอะปรับให้ ไปอยู่ในเกมไม่มันดังอะดิผม <laughs> ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่
มามา
ผมจะดูพี่ตลอดไม่มีวันลืมพี่อะโอ้โหดีแม็กกี้เร่งดูยาวเลยปะเนี่ย และแม็กกี้ดูยาวเลยปะเนี่ย เขาไม่ไหววะเขาไม่ไหวจริง
หาคนเล่น เอฟเอฟ ครับแต่อยากยิงหัวคมๆครับ ไอจูส่งรหัสวันนี้ไม่มีรหัสเล่นแล้วนะ
ให้นินจาเล่นอยู่ และโกะมึงแฮกเฟซกูปะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีรหัสเฟซคือมึงไม่ได้โกะชัวร์เลย
เหมือนมัน มีพ่อมึงอะรหัสฟรีไฟมึงกูมึงยังไม่มีเลย
ผิดหวัง อุ๊ย ใช่ครับ
ไอ้มึงจ่ายให้ก็อีกดูส่ง
ถึงจะไม่มีคนดูผมก็จะ stream นะครับ stream แบบไม่อ่านมิเนี่ยเข้าใจปะ stream แบบ chill อะ พี่
อืมแบบอะไรเนี่ยเหมือนเปรี้ยวเลยนะ อ๋อใครหมด
โอ้แล้วเด็กก็ไม่ค่อยอยู่เนาะ stream แบบยันว่างอะไรเงี้ยไม่อ่านมิเนี่ยอ่าน
ดูให้เป็น
stream ไปงั้นแหละ chill
ดูให้เป็น story นะครับ
ดูดูให้เป็น story นะคีรับทุกคน
ด
ดูดูดูให้เป็น
เอ้ยอย่าไปโถมเมนเขานะครับอย่าไปโถมเมนเขาครับ
story นะครับ อย่าไปเรียนนะครับดูให้เป็น story นะครับ
เย็ดแม่
ผมจะ
ความดังไว้ก่อน
ฟอร์มดังไว้ก่อนอะดูเป็น story ครับ คนน้อยอะไปไหนไม่รู้อะ
ดูให้เป็น story นะครับ
ดีครับเย้ไปดีครับเดี๋ยวนอน ไปหาติดตามเพจ
ผมไม่ดูสามสามสี่เดือน
ไม่เอาใช่เหรอ stream เพจเหรอโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามละกัน
ลืมช่องเฮีย
เออ ประเทศอะไรครับพี่ประเทศไอ้นะครับโมโมซิตี้อ่ะคนเล่นเยอะนะผมว่า มันไม่ roleplay มากแต่คนเล่นเยอะ มันก็ roleplay อ่ะแต่มันก็ไม่มากอ่ะมันแบบ community หรอเมนเพิ่งขึ้นเท่านะครับ ดูยาวอ่ะดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนอตคนหายไปไหนว่าผมไม่ดูพี่สามสี่เดือนแล้วพี่ช่องไม่ได้ดูใช่ครับ มันแบบผมไม่รู้ดิแต่ละช่องคนดูก็หายหมดนะผมว่าแต่ผมไม่ได้ stream ไงผมแบบ ผมเบื่อ Free Fire อ่ะมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะถูกปะใน Free Fire อ่ะ
คือเราเราเป็นที่หนึ่งของ Free Fire แล้วไง
ใช่คือแบบผมอิ่มตัวแล้วคือผมที่หนึ่งใน
ประเด็นคือไปอยู่จุดสูงสุด
Free Fire แล้วผมมัน no ตึง no god อะ ตอนเนี้ย มันเล่นได้ครับโมโมซิตี้ครับมีแก๊งด้วยผมอะแก๊งผมก็ใช้เนี่ยนามเวอร์เทคอะแก๊งเก่าอะที่เคยตั้งอะเดี๋ยววะเดี๋ยวสุดแก๊งผมอะ เดินกระถิ่งเดินเดินจองกระถิ่งทางเซิร์ฟอะตอนเนี้ยใส่ไม่ได้ดิโดนกระทืบ
เจ็ดแม่เขาชนะเวอร์เทค
เออดิน้ำเวอร์เทค
ล่างหัวผมไหมน่ะ
ขี่อะไรครับน้องไอ้ขี่อะไรเนี่ย
ได้มาสเตอร์ เจมดีฟาลอ เฮียอะไรเนี่ยชื่อแต่ละองค์
วันนี้น่าจะมีตอรี่อยู่นะครับถ้าใครดูยาวนะเดี๋ยวน่าหาตอรี่อยู่
หาตอรี่ กระทืบเด็กไปวันๆครับเราจะมาฟรีไมด่า
หาตอรี่ครับ
ดับ ยู ไอ ดี บาวนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ดับ ยู ไอ อะไรนะอาชีบาวนะครับ
ชิกูเฟกมีจริงยังโฟ
ปี เมื่อคืนนี้ หวยโดนแบน
ขับรถถูกเลนนะครับเล่นเซิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวแม่งโดนเรียกค่าเสียหายอีก
ต้องขับเลนเลนซ้ายนะครับเพราะเราอยู่ต่างประเทศ
ใช่ครับใช่แล้วขับอยู่เลนฮะเลนขวาไม่ใช่เหรอ
เลนซ้าย ต่างประเทศเขาขับกัน ดูการถ่ายทอดเดสก์ท็อปหาสตอรี่ฟาร์มชิลพวกปลายแถวโมโมซิตี้
อืม
หนึ่ง ปกปกปกเนี่ยเป็นฟรีไฟอยู่เลยไอ้เหี้ย
ปกเป็น Free Fire อยู่เลยปก Free Fire เอ้ยเอ้ยอะไรวะปก Free Fire สตรีมสดสร้างห้อง นี่ไง
เอาโลโก้ไอแฮปขึ้นดิ ฟอร์มไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อืม แล้วผมตีบัตรสไลด์ติดอะทุกคนตีติดเมื่อวาน บอสโซลการ อยากจะเล่นโอ้โหมาเลยครับได้หมดอะให้ทุกตัวให้ทุกตัวอะมาเหอะ ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดนอนดิดได้ครับเอ้ยนอนดิดหรอเขาดาวดิดหรอ ไม่มีคนต่อยได้เลยอะโอ้
พี่ไม่เป็นเรื่องซาเวจแล้วเหรอครับ
พี่ไม่เรียกครับโดนแบนแล้วครับหรือว่าพี่ชายต่อยครับพี่ต่อยครับพี่
โดนแบนครับ
อะไรนะครับ
ไม่ไปซีดเหรอไปหาสาวที่ซีดอ่ะ
เออเออสอนสอนผมต่อยได้ไหมอะ
ผมต่อยไม่เป็นครับเดี๋ยวไปเล่น story กัน
อ๋อโอเคครับเจนครับเอ้ยนี่คุ้นๆน่ะไอเซฮายปะเนี่ยคุ้นจัดอะ
เซ
แต่งตัวคุ้นจัดไม่งเรียกผมล้านหนึ่งเว้ยโฮจุนโอ้
ฮาย
อะไรอีกแล้วของคุณเนี่ยคุณแม็กกี้ ลืมไปผมจะไม่อ่านเมนต์ผมจะ stream แบบถึงไม่แบบคนดูสุดคนก็ stream นะรอเลย อะ คนมันน้อยครับตอนเช้ามาไม่มีอะไรให้ทำอ่ะตอนเช้าคนมันน้อยอ่ะ ผมพูดเรื่องไงอะไรครับ เอาดีแม็กกี้น้อง
เซฮาย
เสียหายไปว่าอะไรวะไอ้โกะเป็นไง
รุ่นเขาเซฮายกันเนี่ย สวัสดีอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ตำรวจรุ่นใหญ่ จะมาครับ เหลือพี่ชายต่อไหมครับพี่ โอ้โห
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ครับมาครับหาต่อนะพี่ผมหาต่อนะ มามาเจอรุ่นใหญ่ต่อละอ๋อมาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยมา ลืมไปถอดรองเท้าเพื่อความเร็วนะครับไอ้นี่รวยด้วยดิแบบเศรษฐีรุ่นใหม่อ่ะ
วัยรุ่นพันล้าน
โอ้โห โอ้โหขาแข็งอีกสวยไม่ได้ดิ เฮ้ย นี่ไง เจอตึงอ่ะไม่ได้มานานคิดถึงเสมอครับพี่จูนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs>
พี่จูนพี่เตะแล้วชื่อทอกันได้เลยครับ stream ขออนุญาต stream แบบไม่อ่านนี้นะจริงจังอ่ะหยอกหยอกหยอก
เอ้ยใครคือใครคือเวเทอร์วะ วอเตอร์
ที่ผมต่อยแพ้เขามันรวยเกินอ่ะมันมีหมัดไฟด้วยอ่ะ นี่ไง เห็นปะสวนไม่ได้เลย
Say hi อ๋อใส่หมู
เนี่ยอะไรวะสวนไม่ได้เลย
กระจอก
กระจอกโคตรมึงอ่ะ
<coughs> อะ Say hi เลยไหมเนี่ย
เนี่ยไม่ได้สวนกูไม่ได้สวนไอ้แก่ไม่ได้สวน ดูดิ
ดึงหัวคมคมภูมิพลสอนมา
เฮ้ยมันมีมันมีไฟอ่ะผมเล่นไม่ได้อ๋อ
ไอจูนมึงรู้ไหมเนี่ยมึงมึงจำคนนั้นได้ปะ
แล้วพี่ชายเล่นมีดไหมครับเล่นเล่นมีดนะพี่เล่นมีดปะ
ไอคนที่เราไปเจอดีดีเจนอะ
ได้ได้ได้
โอเคครับมามามา
ไอจูนไอจูนมึงจำคนที่ดีดีเจนได้ปะกูไปเจอมันใน
คนไหน
TikTok เนี่ย
คนไหนที่กูเคยคุยนะ
ดีดีเจนนะ ที่เขาชอบทักไปหามึงอะ
เออทำไมเจ๊
กูไปเจอใน TikTok เนี่ย
อดี
มันไม่รู้ดิมันมันไม่รู้ว่าดังหรือเปล่าวะ
บุญไม่ถึงอ่ะ
ไม่ขึ้นฟีดกากเกิน
อ่ะพันยาไม่ได้ ไม่ไหววะไม่ไหวจริง เนี่ยมันถอดนี่แล้วผมผมชนะยังไงผมก็ชนะบอกเลย โหแม่ง พอปิด stream ครับไม่ไหวจริง
ลูแปงครับ
อุ้ย
แต่เนี่ย
ชื่ออะไรอะไรอ้อยนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลูแปงครับ
อุ้ย ไอ้ลูแปงไอ้ที่ผมมีเรื่องกับมันอยู่คนเนี้ย
ลูแปงครับ
คนนี้ไงผมเอ้ยผมมีเรื่องกับมันอยู่ไอ้ลูแปงอ่ะมันมันเรียกผมร้านนึงเว้ยคนเนี้ยไอ้ลูแปงอ่ะ
ฮันเตอร์มา เคยอยู่แก๊งฮันเตอร์มา
เคยครับ ชื่อแก๊งฮันเตอร์ชื่อสวิตครับ
เชี่ย อันนี้มันเรียกเรียกผมร้านนึงเว้ยแล้วผมไปแทงผิด
จะจบโลไปแล้ว
อยู่แก๊ง
เอ้ยพี่ผมไปแทงผิด
อยู่แก๊งฮันเตอร์ชื่อ
ชิบหายมันตึงเกิน ตอนนี้ผมไม่เอาจริงนะผมไม่เอาให้มันละมา ไปหนึ่ง มันตึงเกินหรอไรตอนไรตอนเรียนไม่ไหวเลยใช่หรอ มันตึงเกินใครไม่ไหวกับมันวะ โอ้โหแม่งเอ้ย อ๋อมันเล่นปากหลามนี่หว่าผมว่าไม่ต่างที่ผมจะแพ้มันอ่ะมันเล่นปากหลามเว้ย นี่ไง นี่ไงตาซ้ายกระจอกไอ้ ตื่นเต้นเหรอเจอไอ้ลูแปง รุ่นใหญ่ของโมโม่เลยเนี่ยคนเนี้ย นี่ไง เป็นไง นี่ไง นี่ไงตายแล้วลูแปงมึงกระจอก เชื่อน่ากลัววันว่ะมันรุ่นใหญ่ของเซิร์ฟด้วย แต่ไม่เท่าไหร่ครับมา
พี่ก็รักของพี่รักทางพ่อนะ
โอ้โหไม่ไหวกับมันว่ะมันตึงเกินอ่ะ โอ้โหยาโคตรช้าอู้ มันหงิดอ่ะ เจอตัวตึงอ่ะรุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่รูแปงอ่ะ
รู้ติคิงมากไปเปล่า
นี่ไงยาไม่ติดอีกแล้ว ไม่ไหวว่ามันตึงเกิน นี่ไงตายแก มันตึงเกินอ่ะมันแต่มันมันเล่นโคตรตึงอ่ะไม่ไม่ไม่แปลกเลยเป็นหัวแก๊งอ่ะอย่างตึงเลย ปากหลามด้วยดิตึง นี่โอ้ตายแก เปลี่ยนทีมเดี๋ยวครับดูมันแหลกเกินอ่ะเล่นไม่ได้เดี๋ยวมาตีม Free Fire เดี๋ยวา นี่ไง โอ้โหพี่ โคตรตึงอะตื่นเต้นจัดอะพี่ จริง เดี๋ยวพี่ stream Free Fire เดี๋ยวเว้ยโอเคครับเจอกันครับคนดู ปึ๊บ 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 มาเคลียร์ครับทุกคนปิดติดละไม่ไหวจริงเขาไม่ไหวเคลียร์เจอกันครับ